สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับ เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามเวียดนามนะ มาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องราวนี้นะครับผมจะพูดถึงตำนานแห่งเบียร์ก็แล้วกันครับ เรียกได้ว่ามันมีชื่อเรื่องย่อๆนะครับผมเวลาเล่าเรื่องเรื่องนี้เขาเรียกกันว่า Greatest Beer Run Ever นะครับผมโดยเรื่องราวนี้เป็นยังไงนะครับผมบอกกันเลยว่าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับจะรักเพื่อนมากขึ้นอย่างแน่นอนหลังจากได้ฟังเรื่องราวนี้ไปครับ คือเรื่องราวนี้เนี่ยนะครับผมเป็นเรื่องราวของทหารที่รบในช่วงสมัยสงครามเวียดนามนะครับผมที่มีชื่อว่าจอห์นชิกกี้โดโนฮิลนั่นเองครับเขาคนนี้เนี่ยนะครับผมก็เป็นทหารเหมือนทหารทุกคนนั่นแหละ แต่เรียกได้ว่าตัวของจอห์นเนี่ยนะครับผมตัวของเขาโชคดีกว่าใครเพื่อนเลยก็คือ เวลาทหารเนี่ยไปประจำการครบก็จะได้กลับบ้านครับ และดูเหมือนว่าตัวของจอห์นชิกกี้โดโนฮิลเนี่ยก็จะได้ประจำการครบ สี่ ปีแล้วครับ ได้กลับบ้านก่อนใครเพื่อนเลยนั่นเอง เขาก็ได้กลับบ้านมาอเมริกานะครับผมแต่พอกลับมาแล้วเนี่ยโอ้โหคิดถึงเพื่อนนะครับ เพื่อนๆที่ต้องรบอยู่ในสนามรบเนี่ย แบบพอเรากลับมาอยู่ในเมืองแล้วอะมันมีอะไรแบบเต็มไปหมดที่มันดีกว่าการมาอยู่ในสนามรบถูกป่ะก็คิดว่าเพื่อนๆของเขาเนี่ยโอ้โหอยู่ในสถานที่ที่มันยากลำบากอะเป็นห่วงเพื่อนๆนะครับผมอยากจะเอาเบียร์ให้เพื่อนๆกินนะครับผมเบียร์เย็นๆสักกระป๋องให้เพื่อนเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเพื่อนๆในสนามรบเนี่ยคงดีใจมากๆแน่ๆพอคิดได้เช่นนั้นนะครับผมตัวของจอห์นชิกกี้โดโนฮิลของเราก็เลยปิ้งไอเดียขึ้นมาฮะเราจะกลับเอาเบียร์ไปให้เพื่อนในสมรภูมิรบดีกว่า ก็เลยได้เริ่มการเดินทางอันยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับผมคือการนำเบียร์จากอเมริกาเนี่ยบินกลับไปเวียดนามนะครับผมแล้วก็บุกป่าฝ่าดงนะครับเอาเบียร์อันนี้ไปให้เพื่อนให้จงได้ครับแต่ดูเหมือนว่าในระหว่างการเดินทางเนี่ยนะครับผมก็จะกินเบียร์จนหมดไปเลยนะครับสุดท้ายพอไปถึงเวียดนามเนี่ยก็ต้องไปซื้อเบียร์เวียดนามมาให้เพื่อนๆแทนนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยนะครับผมก็ได้รับเบียร์จริงๆนะตัวของจอห์นเนี่ยเดินทางเข้าไปยังพื้นที่ที่เป็นสนามรบเพียงเพื่อที่แค่จะนำเบียร์นะครับผมไปให้เพื่อนและสุดท้ายภาพนั้นก็ได้เกิดขึ้นจริงๆนะครับและนี่ก็คือภาพที่ตัวของจอห์นเนี่ยนะครับผมจอห์นคือคนที่มีเคราอยู่ขวาสุดเนี่ยเอาเบียร์ไปให้เพื่อนจริงๆนะครับผมแล้วก็นั่งกินกลางสมรภูมิเลยนะครับคือเรียกได้ว่าแบบสุดตีนมากๆเลยครับผมและเรื่องราวนี้เนี่ยก็กลายเป็นตำนานในหมู่ทหารอเมริกาเลยกับการที่ว่าจอห์นเนี่ยไปหาเพื่อน I came to bring you a beer ฉันกลับมาที่นี่เนี่ยเพื่อเอาเบียร์มาให้แกเลยนะครับกลายเป็นตำนานไปเลยนะครับผมที่แบบว่าโชว์ถึงความรักเพื่อนและความบ้าระห่ำซึ่งสุดท้ายเนี่ยนะครับผมล่าสุดในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็ได้มีการเขียนหนังสือบอกเล่าเรื่องราวอันยิ่งใหญ่นี้ออกมานะครับผมกับเรื่องราวที่มีชื่อว่า The Greatest Beer Run Ever A True Story of Friendship Stronger Than War นั่นเองครับเรื่องราวของมิตรภาพที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าสงครามนั่นเอง ซึ่งบอกไว้เลยว่าเรื่องนี้นะครับผมแม่งเป็นอะไรที่แบบทั้งฮาและทั้งน่าประทับใจในเวลาเดียวกันเลยนะ คือท่านผู้ชมคิดดูท่านผู้ชมได้กลับบ้านมาแล้วอะแต่เพื่อนยังต้องรบอยู่จะมีกี่คนกันเชียววะ ที่แบบว่าเฮ้ยเพื่อนเราต้องลำบากแน่ๆเลย เราเอาเบียร์กลับไปกินกับเพื่อนดีกว่าเพื่อนๆจะได้มีความสุข โอ้โห เรียกได้ว่าใจแม่งโคตรได้นะครับผมและเรียกได้ว่าตัวของพี่จอนเองเนี่ยนะครับก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับผมให้กับเพลงที่ผมทำออกมาตอนเมานะครับหากใครอยากรู้นะครับผมว่าเพลงนี้เป็นยังไงก็ไปดูกันได้ในช่องหม่อนหม่อนเวิลด์นะครับผมเป็นผลงานของผม แล้วก็เจ็ตเนี่ยเจ็ตไอคนภาคช่องนี้เนี่ยแหละครับแล้วก็ชีวะแห่ง I'm Having a Bad Day ร่วมกันทำขึ้นมานะครับผมก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับบอกกันเลยว่าเป็นเพลงแห่งมิตรภาพที่เอาไว้ส่งให้เพื่อนขี้เบี้ยวจริงๆครับท่านผู้ชมยังไงก็ฝากเรื่องราวนี้เอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากเพลงเพื่อนของเราเอาไว้ด้วยนะครับเป็นเพลงที่ปั่นโคตรๆนะครับผมยังไงก็ฝากเอาไว้ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมกับผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ